สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเขียวรัตนะครับผม สำหรับทุกท่านที่มีความสนใจอยากตัดกระเป๋าหนังใช้เองนะครับเนาะ หรืออยากฝึกทักษะเพิ่มครับ ช่างเขียวจะมาแนะนำและวิธีทำ ขั้นตอนต่างๆนะครับเนาะ เพื่อฝึกทักษะไปด้วยกันครับผม EP นี้ช่างเขียวจะพามาฝึกทักษะอะไร ไปชมกันเลยครับผม วันนี้นะครับช่างเขียวจะพามา อัดเส้นครับผม อัดเส้นแนวตรงนะครับผมเนาะชิ้นงานของเรา งานจำพวกนี้ก็จะอยู่ใน ส่วนใหญ่เลยจะอยู่ในกระเป๋า wallet นะครับเนาะที่เก็บชิ้นงาน อัดเส้นเป็นแนวตรงนะครับเนาะ เครื่องอัดครับผมเครื่องอัดที่ช่างเขียว จะพามา แนะนำทักษะกันนะครับเนาะก็หาซื้อได้ทั่วไปครับผม วงเวียนใหญ่นะครับเนาะเจริญรัตน์ก่อนอื่นที่ เรา จะอัดเส้นแนวตรงนะครับเนาะ เราก็ต้อง พับชิ้นงานของเราหรือว่าชิ้นงานตรงไหนก็ได้ที่เราจะเก็บริมเป็นแนวเส้นนะครับเนาะ เครื่องตัวนี้มันก็สามารถปรับอุณหภูมิได้หลายระดับนะครับเนาะแต่ช่างเขียวนี้จะใช้อยู่ประมาณ100 ฟาเรนไฮต์นะครับเนาะ กับความร้อนที่ พอดีที่ช่างเขียว ใช้มานะครับเนาะ ก็แค่ง่ายๆครับผม เครื่องอัดเส้นตัวเนี้ย ซึ่งสามารถเอาได้ไปใช้เป็นเครื่องตีโลโก้ก็ได้นะครับเนาะอัดเส้น แนวตรง ตามชิ้นงานที่เราต้องการ ได้นะครับเนาะตามที่เราออกแบบและดีไซน์เอาไว้โอเคเดี๋ยวช่างเขียวจะพา มาอัดนะครับเนาะ อัดตามแนวเส้นถ้าเราไม่อัดงานมันจะไม่เรียบร้อยนะครับเนาะเป็นจำพวกชั้นการ์ดของงาน wallet หรือเก็บชิ้นงานต่างๆของงานที่เราต้องการว่า เราจะดีไซน์ไงให้งานเราดูเรียบหรูนะครับเนาะ ไปกันเลยครับความร้อนก็ได้แล้วครับเนาะอยู่ที่100 ฟาเรนไฮต์ กดไปเลยครับ ชึบอึดใจเดียว เห็นไหมครับ จะได้ เป็นชิ้นงานที่เรียบดูเนียนดูสวยอย่างนี้นะครับเนาะ ความร้อนถ้าเราไม่แน่ใจว่า เราจะใช้ความร้อนประมาณไหนเนี่ย เราก็ใช้ชิ้นงานทดสอบนะครับเราทดลองไปเรื่อยๆว่า ตรงนี้แหละที่เราดูแล้วมันสวยมันคม ก็ใช้ได้แล้วครับผมก็ใช้ความร้อนที่อยู่ที่ประมาณนั้นๆ ส่วนเครื่องส่วนตัวกากเส้นเนี่ยก็แล้วแต่เราจะต้องการเลยว่าจะใหญ่หรือเล็กเราก็สามารถปรับได้ นะครับเนาะ ง่ายๆครับ อัดเส้นแนวตรง ของชิ้นงานเก็บริมเนาะ ชึบ อึดใจเดียวครับผม เห็นไหมครับ งานบางตัวถ้าหนังเราได้คุณภาพไม่พอเป็นหนังพ่นอย่างเงี้ยถ้าเราอัดเส้นอย่างเงี้ยจะมีปัญหานะครับผม มันจะมีการแตกหรือการแยกหรือการไหม้ที่ไม่สวยงามแต่ถ้าเป็นหนังที่ฟอกย้อมมาได้คุณภาพที่ดีเนี่ย จะได้เส้นคมสวยงามแบบนี้ครับผม เนี่ยง่ายๆครับลองทำกันดู อันนี้ถ้าเขียว ขั้นตอนนี้ช่างเขียวมาแนะนำเพื่อว่า เวลาเราฝึกทักษะงานพวกนี้ ได้ช่ำชองแล้วเนี่ยเราสามารถดึงไปใช้ในงานดีไซน์นั้นๆเราได้นะครับเนาะ ครับ เขาจะเรียบเนียนแล้วเขาจะดูแบบคม แล้วก็มีมิติมากขึ้นนะครับเนาะโอเค ส่วนขั้นตอนนี้ช่างเขียวก็ ผ่านไปนะครับเนาะเดี๋ยวช่างเขียวจะพาไป อีกขั้นตอนหนึ่งคือรีดด้วยเครื่องที่เราประยุกต์ขึ้นมาใช้ด้วยเองแบบ ราคาไม่แพงครับผม โอเคไปกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปช่างเขียวจะพามารีดเส้นนะครับผมด้วยเครื่องรีดเส้นที่เราสร้างขึ้นมาเองง่ายๆและราคาถูกๆแค่หม้อแปลงความร้อนหม้อแปลงไฟนี่ครับผมไม่กี่ตังค์แล้วก็ หัวแรง แล้วเรามาเชาะร่องนะครับผม ตาม ขนาดเส้นที่เราต้องการนะครับผมแค่นั้นเองนี่เป็นทองเหลืองครับผมคือ แต่งได้ง่ายๆเลยก็คือใช้ ตะไบหรือว่าใช้ใบเลื่อยก็ได้ครับผมแต่งที่ ตามเส้นที่เราต้องการนะครับ ซึ่งมันจะช่วยประหยัดมันจะเซฟต้นทุนมากๆและการลงทุนก็พอใช้ได้ครับผม งานที่ออกมา ก็สวยเช่นกันครับผมสวยเนียน ก่อนอื่นนะครับผม เราก็เปิดความร้อน ที่เราต้องการว่า ความร้อนประมาณนี้ มันไม่มีเอฟเฟกต์ กับชิ้นงานของเราหรือกับวัตถุดิบของเรานะครับผม เราก็ทดลองไปจนกว่า ที่ ความพอดีของวัตถุดิบแล้วก็ความร้อนนะครับผม เราก็ลองรีดดูครับผม ง่ายๆครับผมนี่คือ รีดเส้นแนวโค้งนะครับผม รีดไปเลยครับ ง่ายๆ ฝึกทำกันดูครับ ทดลองชิ้นงานเยอะๆชิ้นงานทดลอง แล้วเราก็มารีดดูเครื่องมือก็ง่ายๆแค่หัวแรง เราก็มา ซ้อร่องให้มันเป็นแนวเส้นที่เราตามต้องการแค่นั้นเองครับผม แล้วก็ตัวแปลงไฟความร้อนครับผม หาซื้อได้แถวเจริญรัตน์ครับผม วงเวียนใหญ่ หรือถ้าใครมีความสงสัยก็สามารถ สอบถามเม้นตอบคอมเมนต์สอบถามช่างเขียวได้ครับผมช่างเขียวก็ยินดีจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม ฝึกทำมันด้วยกันครับตัดกระเป๋าหนังง่ายๆครับผม ความร้อน ให้อยู่ได้ อุณหภูมิที่เราต้องการมันสามารถปรับร้อนแรงได้ปรับเบาได้ ว่าเราต้องการประมาณไหนนะครับผมเนาะ โอเคครับสวยงามไหม ก็จะประมาณนี้ครับผมเนี่ยเราก็ไปใช้งานได้ละ กับการแนวโค้งอยู่ในชั้นการ์ดที่เราจะดีไซน์ยังไงก็ได้ถ้ามันเข้าเครื่องแนวตรงไม่ได้แล้วก็เอาตัวนี้ช่วยนะครับผมเนาะ ราคาก็ไม่กี่ร้อยครับผมถูกๆ พอฝึกได้นะครับเนาะ ทำชิ้นงานไว้เยอะเราก็ลองรีดดู เครื่องแปลงไฟก็ ไม่แพงครับผมถูกๆส่วนนี้ก็แค่หัวแรง เราเอามาเสียบใส่เครื่องแปลงไฟความร้อนที่เราต้องการรีดกับชิ้นงานเราแค่นี้ก็ได้แล้วครับผม ลองทำกันดูนะครับลองฝึกกันดูครับผม พอเราฝึก ชำนาญแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกขั้นตอนต่างๆเนี่ยไปลงกับงานดีไซน์เราได้เลยครับผม ไปต่อขั้นตอนต่อไปเลยครับผม ขั้นตอนงานชิ้นนี้เป็น งานเก็บ ขี้ด้ายนะครับผมเนาะ ด้ายที่เราไม่ต้องการเนี่ย มันจะมีอยู่หลายลักษณะเช่นกัน อย่างเช่น งานที่เราเย็บต่อนะครับผม ประมาณนี้ครับผม งานเย็บต่อว่าเราจะจี้ได้ยังไงไม่ให้เป็นตอหรือไม่เป็นขุยดำนะครับผมเนาะ หรือว่าชิ้นงานที่เราเย็บสุดชิ้นงานเราประมาณนี้ครับผม ว่าเราจะเก็บชิ้นงานยังไงให้ งานเราดู มันดูแบบเรียบร้อยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวช่างเขียวจะพา มาใช้หัวแรงครับผม จริงๆแล้ว คนที่ใช้ จริงๆแล้วช่างเขียวเคยใช้ไฟแช็กหรือว่าธูปหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็ไม่สวยงามเท่ากับใช้หัวแรงนะครับผมเนาะแต่หัวแรงต้องระวัง ถ้าเกิดเราจี้ไปโดนเส้นด้ายตัวอื่นเนี่ยเราก็ต้องเย็บใหม่งานตรงนั้นเราก็เสียหายเราก็ต้องแก้ไขใหม่นะครับผมเนาะต้องใช้ความชำนาญนิดหนึ่งมือเที่ยงนิดหนึ่ง ระมัดระวังนิดหนึ่ง ให้ดูจังหวะและเหมาะความเหมาะสมนะครับเนาะ ไปครับเดี๋ยวช่างเขียวจะพาไปจี้ดู ขั้นตอนนี้เรียกว่าการจี้ด้ายหรือเก็บขี้ด้ายชิ้นงานนะครับเนาะ เราเริ่มจาก ชิ้นงานตัวที่ สุดนะครับเนาะ เครื่องจี้ด้ายตัวนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปครับผมตามเจริญรัตน์เช่นกันหรือตามร้านก่อสร้างครับผม มันจะเป็นหัวแรงเช่นกันครับผมหัวแรงแนวตรงแนวแหลม ซึ่งมันจะเก็บขี้ด้ายไม่ให้เป็นตอและไม่ดำนะครับผมเนาะ ซึ่งเราสามารถจี้ออกมาแล้วในงานเราจะเรียบร้อยมากๆครับผมช่างเขียวก็จะใช้ประมาณนี้ไม่กี่ตังค์ครับผมลองไปถามราคาได้ครับผม ครับ การจี้ด้ายแล้วก็ จับ เงี้ยนของด้ายเนี่ย ให้ตึงนิดนึงนะครับผมเนาะก็ใช้หัวแรงเนี่ย เขี่ยตรงที่เราต้องการที่จะตัดออกไปนะครับผม เห็นไหมฮะ งานเราจะออกมา เรียบ แล้วก็ดูเรียบร้อยดูสวยงามนะครับผมเนาะ มันจะสวยงามกว่าที่เราใช้ไฟแช็ก โอเคนะครับนี่คือ บางช่วงที่เรามีการต่อฝีด้ายหรือต่ออะไรเงี้ยต้องระวังครับผม คือเราต้อง ดูว่า เราจะเอาหัวแหลงเนี่ย เข้าไปตรงไหนนะครับผมเนาะ นะฮะ ง่ายๆครับผม จะเห็นได้ว่า มันจะไม่มีตอนผมจะเรียบไปเลย แล้วไม่ดำชิ้นงานเราก็จะไม่ดำ หรือการต่องานก็เช่นกันครับผม แล้วก็ประหยัดเวลา ความร้อนก็สม่ำเสมอ อันนี้คือขั้นตอนจี้ด้าย เก็บขี้ด้ายชิ้นงานต่างๆของเรานะครับผมเนาะ โอเคนะครับ ลองฝึกกันดูง่ายนิดเดียวครับผม ส่วนเครื่องมือก็ หาซื้อได้ตามเจริญราษฎร์ครับผม เช่นเดียวกันกับ เหมือนเครื่องรีดเส้นตัวเมื่อกี้นี้ที่ช่างเขียว มาประยุกต์ให้มันเป็นเครื่องอัดเส้นก็ได้เช่นกัน แค่เราซื้อหม้อแปลงมานะครับผมเนาะ โอเคนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ EP นี้ ฝึกทำกันบ่อยๆครับผม เดี๋ยวก็ชำนาญกันไปเองครับผมสำหรับ EP นี้ ช่างเขียวขอฝากไว้3ขั้นตอนนี้ก่อนนะครับเนาะหวังว่าคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเนาะ ถ้าชอบคลิปช่างเขียว แนะนำวิธีทำหรือขั้นตอนต่างๆ ก็ขอฝากกดติดตามช่องช่างเขียวรัตนะหน่อยนะครับเนาะ เพื่อเราจะฝึกทักษะไปด้วยกันครับผม สำหรับ EP นี้ ช่างเขียวก็ฝากไว้3ขั้นตอนนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยว EP ถัดไปช่างเขียวก็จะ หาขั้นตอนทั้งกระบวนการทั้งหมดของการตัดกระเป๋าหนังนะครับเนาะ มานำเสนอนะครับเนาะเพื่อฝึกทักษะไปด้วยกันครับผม ส่วน EP นี้ช่างเขียวก็ฝากไว้3ขั้นตอนนี้ก่อนนะครับหนุ่มเนาะเดี๋ยวก็เจอกัน EP หน้าครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม